สวัสดีค่ะครูเก๋จาก KC Pilates และ KZ AligN นะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากว่า ผ่านไปแล้วครึ่งปีนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าหลายๆคนได้ทำอะไรกับตัวเองหรือยังนะ ฉะนั้นส่วนมากเนี่ยที่ครูเก๋ได้ข่าวมาก็คือว่าบางคนนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็มีอาการปวดตึงหัวนะคะงั้นครูเก๋จะใช้พิลาทิส mat นะคะในการทำแบบง่ายๆดูว่าเราทำกันแบบไหนบ้างเนาะโอเคก่อนอื่นนะคะเราก็เอาตัวของเรานอนลงไปนะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะ ก็วางแขนข้างหนึ่งตัวจัดตัวของเราให้ดีนะคะ ทุกอย่างอยู่นิ่งๆ หายใจเข้า ยกมือขึ้น ยืดมือขึ้นไปข้างบน นะคะ โฮค้างไว้ แล้วเราก็อยู่นิ่งๆ แล้วหายใจจากตรงนี้นะคะ ทำความรู้สึกกับร่างกายเรา และดึงตัวกลับขึ้นมา ดึงแขนกลับขึ้นมา ระวางลง คราวนี้นะคะ เราจะทำเป็นแขนกับขานะคะ หายใจเข้ายกแขนขวา เหยียดขาซ้าย ขึ้นไป แล้วเราค่อยๆสไลด์มือของเรานะคะ ฝั่งซ้ายลงไป ฝั่งซ้ายลงไป แล้วก็มองปลายมือซ้ายลงไป มือขวาก็ค่อยๆมานะคะ เป็นการใช้ลำตัวด้านข้างนะคะ เป็นการให้หัวของเรานะคะ มีการได้ทำการขยับนะคะ ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดคนตึงหัวตึงคอเนี่ย เวลาที่เราขยับก็จะช่วยได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็ดึงกลับมานะคะ ก็ทำอีกข้างหนึ่ง ยกมือข้างหนึ่งขึ้น ปุ๊บ ขาข้างเหยียดไป แล้วก็สไลด์มือข้างนี้ลงไป มองแล้วคอเราก็มองตามไป เป็นการยืดคอแล้วก็ยืดลำตัวด้านข้างนะคะ ใช้ทุกอย่างตรงนี้ออกไปทั้งหมด หายใจใช้ลมหายใจ แล้วก็ดึงกลับมา เรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ